3 ขั้นตอนง่ายๆ สมัครสมาชิก CUPS ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มเข้าสู่ระบบ และกดปุ่มสมัครสมาชิก ขั้นตอนที่ 2 อัปโหลดรูปโปรไฟล์ และกรอกข้อมูลของท่านให้ครบ กดปุ่มสมัครสมาชิก และกดตกลงเพื่อยืนยันการทำรายการ ขั้นตอนที่ 3 หลังจากกดตกลงยืนยันการทำรายการ ระบบจะโชว์ User และ Password ของท่าน กดเข้าสู่ระบบเพื่อกลับมายังหน้าช็อป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเลือกกาแฟที่ชอบกับคาเฟ่ที่ใช่ได้แล้วค่ะ